สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนู อ่า อะไรนะ ผัดไข่มะเขือเทศ
番茄炒蛋
ฟันเฉียเฉาต้าน
อันนี้คือ 番茄อันนี้คือ蛋
ต้าน อ๋อ
番茄炒蛋ใช้อะไรบ้าง
ฟัน มี
有什么佐料
ไข่ไก่
鸡蛋
จีต้าน
กี่ฟอง
ซานฟอง
三个
ซานเกอร์ จีต้านซานเกอร์ แล้วก็มี
三个鸡蛋
มะเขือเทศ
番茄
ฟันเฉ
西红柿
ชีหงซื่อ
ใช่
สีแดง แบบนี้เหรอ
西红柿แปลว่า tomato
โอเค แล้วก็มีกระเทียม
กระเทียม 大蒜
ตาส่วน ขิง
姜
เจียง พริกแห้ง
干辣椒
กันล่าเจียว แล้วถ้าพริกสดนะ กันล่า
新鲜辣椒ก็พูดว่า辣椒ก็ได้
ล่าเจียว อันนี้ต้นหอม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้นหอมอะไรนะส่วน
ส่วน
ชงจะไม่ได้ <coughs> 香菜
ผักชี เสียงชัยแล้วก็
เฮ้ยเราเป็นวิดีโอทำอาหารไม่ใช่วิดีโอสอนภาษาจีน
ไม่ก็ทำอาหารไงก็ทำอาหารให้คนจีนกิน อืม แล้วก็โอเค เดี๋ยวจะเริ่มกันก่อน ตีไข่ ตีไข่
打蛋
ตาตั้น ใช้กับตีหัวได้ไหม
打头
ตาโถในไข่พอตีปุ๊บก็ใส่เกลือเล็กน้อย
加点盐
เหยียน เหรอ
ใช่ดิ
แล้วก็พริกไทย
这个花椒
ว่าจะ
胡椒ไม่ใช่胡椒
หูเจียว พริกไทย พริกไทยป่นก็คือหูเจียวเหรอ
ใช่
แล้วก็ซอสปรุงรส
胡椒粉
หืม
อ่ะอันนี้ซอสปรุงรสอันนี้คือซีอิ๊วเหรอ酱油
จิ้งหยู ตีไป อืม โอเค ขั้นตอนแรกก็คือเจียวไข่ก่อน แล้วก็ค่อยผัดมะเขือเทศ แล้วก็ค่อยเอาไข่ไปใส่ โอเค เริ่มเลย
โอเค
ตั้งกระทะ ใส่เจียโหย
加油
สู้ๆ
<laughs> ไม่ใช่ใส่น้ำมันไม่ใช่ให้สู้สู้
เจียโหย
มันมี มีสองความหมายเอาเยอะๆหน่อยดิ
ตอนเจียวไข่ก็เจียวแต่ไข่อย่างเดียวใช่ปะ อุ๊ย
对
เจอเปลือกไข่อะเศษเปลือกไข่ เอาออกก่อน
鸡蛋壳
จีก้านเขอเขอคือเปลือกเหรอ
壳
โอเคร้อนละ ใส่ไข่ได้ยังอะ ใส่อะไรก่อนอะ ลืม
ใส่ไข่ก่อน
ใส่ไข่เลยใช่ปะ โอเคเจียวละ
เจียน鸡蛋เจียวก็คือเจียน鸡蛋
เจียน
เจียน เจียวไข่
เจียน เจียนจีต้านไข่เจียว เจียวไข่ไข่เจียวเหมือน
เจียวไข่เจียวเจียวไข่ไก่
เจียวไข่ไก่
เจียน鸡蛋
เจียนจีต้านแล้วถ้าไข่เจียวอะจีต้านเจียว
ไข่เจียว คือคือเจียน鸡蛋ไง มันมีสอง เอาทำไมไม่พลิก 翻过来翻过来
อืมคิดได้ค่ะ
พลิกได้ไหม
ไม่ค่ะกวน
อ่า อ่า
กินได้
กินได้แต่
ไม่สวย
ไม่สวย
แต่อร่อย
ถ้าเป็นฉันก็ต้องพลิก กลับด้าน 翻一下翻一下โอเค แล้วก็ เอาขึ้นมาไหม
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นก็ เอาไว้ข้างๆแล้วก็ใส่น้ำมันเพิ่มนิดนึง 加油
เจียโหยวสู้สู้
สู้ๆอะไรของหมิวเว้ย อุณหภูมิลดลงหน่อยลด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  อันนี้คือเท่าไหร่หนึ่งพันนึก
หนึ่งพัน ใส่กระเทียมแล้วนะ
ใส่ พริกแห้ง ขิงไม่ต้องใส่มั้ง ขิงเตรียมทำไม不用放姜เอียงหน่อยให้น้ำมันมาฝั่งนี้ โอเค ใส่ 西红柿กวนกวนกวน จะฮัดชู่แล้วเนี่ย
ฮัชชู คลุกได้ยัง
ไง
คลุกละ
โอ้โห
เอ้าโอ้
ไข่เจียวนี่ไหม้แล้วไม่ใช่ไข่เจียวหรอกไข่ไหม้
โอเค
ใส่ซอส ซอสหอย อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ซอส พอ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 
น้ำนิดหน่อยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ผัดก่อน เกลือมีเยอะพอแล้วใช่ไหม
ใช่
盐放
มันเฉียนเดี๋ยวมันจะเฉียน
咸太咸了
ไม่
ปกติเราจะใส่ น้ำตาล น้ำตาลทรายนิดนึง
น้ำตาลทราย
细白糖
ชีไปถัง
ใช่
น้ำตาลทรายขาว
ใช่白糖ก็白ก็คือขาว
ผงถังน้ำตาลทรายแดงเหรอมีปะ
ใช่ ถ้า เพราะว่าถ้าเป็นน้ำตาลทรายอ่ะจะละเอียด เราก็ใช้คำว่า细 หรือว่ามีชูถังชูอ่ะชูก็แปลว่าเหมือน น้ำตาล เขาเรียกว่าน้ำตาลหยาบอ่ะ
น้ำตาลก้อนใหญ่ๆ
ใช่
อันนี้จะใส่น้ำไหม
ใส่
มาใกล้ๆเลย
พอ
ผัดปิดไว้
ใส่ต้นหอมไปไหม
ใส่เลยเหรอ
ใส่ไปก่อนก็ได้
ได้ ต้นหอม
ใช่ ปิดฝา
ผักชีอ่ะ
ผักชีเอาไว้สุดท้าย เอาไว้สุดท้ายตอนตักขึ้นมาก่อนที่ตักขึ้นมา
โอเค ค่อยมาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอเค แค่นี้ก่อนนะผู้กำกับบ๊ายบาย
โอเค
โอเค
อันนี้ใส่
รวมผัน ใส่จาน
ผานแปลว่าจานทวนแปลว่าใส่เหรอ
จวง
จวง
จวงผัน หรือว่า起锅起锅ก็แปลตรงๆก็คือเอากระทะขึ้น ก็แสดงว่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเอามาใส่ 起锅
นี่
这个是什么？西红柿炒蛋。西红柿
ไป 西红柿炒蛋
炒蛋。
炒蛋
OK。
吃饭กันเลย
好，吃饭吃饭，拜拜。